การพัฒนาบัณฑิตสาขาวิชาสัตวศาสตร์ของเราให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในระยะเวลาสี่ปีนี้ครับ การปั้นเนี่ยรูปปั้นมันจะสวยมันทั้งทุบทั้งแคะทั้งแกะ เจ็บปวดพอๆกันครับคนปั้นเนี่ยก็ นะครับคนปั้นตุ๊กตาเพื่อที่จะเอาไปนำเสนอประชาชนเนี่ยครับถ้ามันออกมาไม่สวยนะครับคนปั้นนั่นแหละที่จะต้องถูกโทษถูกตำหนิดังนั้นคนที่ถูกปั้นก็อาจจะเจ็บบ้างเครียดบ้างก็เป็นธรรมดานะครับแต่ท้ายที่สุดมันออกมารูปร่างหน้าตาสวยนะครับบัณฑิตในอุดมคติของทางสัตวศาสตร์เนี่ยนะครับทีนี้ขอทางตัวแทนทางน้องปีสามก่อนเป็นยังไงเรียนรู้อะไรบ้างครับวันนี้นะครับอ่าขอตัวแทนสักคนครับเชิญครับ
โอ้โหกล้องมารูปตัวนี้ โจรกล้องฟันทั้งโลก
อ่าเชิญเชิญเชิญ ใช่